พี่กายมีคนมา เอ้า เฮ้ย
เกมนี้ไม่มีติดเล่นแม้แต่นิดเดียวเอาจริงทุกอย่างเล่นดีๆเจอแล้วหนึ่งกระบอกกู น้องหาอีกกระบอกให้หน่อย
ได้พี่เดี๋ยวช่วยหา
อีกกระบอกไม่มีอ่ะมีกระบอกเดียวเอง
วงฟ้าโคตรตัวก็ไม่แน่นะพี่ พี่กายมีคนมา เอ้า มาไงอ่ะ เอาแล้วเอาแล้ว เซอร์ไพรส์ผมเลยเมื่อกี้ นี่ไงพี่กายอยู่ที่เพื่อนก็บอกหนึ่งอ่ะเพื่อนไม่บอก <chuckles> เพื่อนไม่ให้ด้วย พี่กายดู Barrett อยู่ที่เพื่อน พี่กาย Barrett อยู่ที่ศพเพื่อนพี่
กูปล่อยเพื่อนตายดีกว่าวะ แล้วก็เอาบาเลต
ขอบาเลตเพื่อน เฮ้ย พี่กายลองขวาขึ้นนั้น เฮ้ย
มันเล่นยากว่ะเชยเพื่อนไม่ยอมเอาบาเลตมา
ใช่พี่เพื่อนไม่ให้ Barrett อ่ะ ถ้า Barrett มันตายแล้วนะตาย3 อัน4แล้วนั่นน่ะ
<coughs> โอ้ถ้าบาเลตมันหมดไปแล้ว
ใช่พี่กายได้ยิงฟรีด้วยประเด็น ถมแล้วถมแล้ว พี่กายต้องเล่นแผนเนียนพี่เล่นซ่อนแอบกับมันพี่ มันจะคิดแล้วพี่ใช่ไหม
หมอบในน้ำได้ด้วยเหรอวะ
ใช่พี่หมอบแถวบันไดอะใต้บันไดอะพี่ แถวขอบใต้ท้องเรือใต้บันไดอะพี่เนี่ย
มันหมอบไม่ได้
นั่งไงพี่นั่ง น่าจะลงมาจากซ้ายพี่ระวัง นั่งตรงขอบบันไดได้ไหมพี่นั่งเนี่ยนั่งตรงขวามือลงในน้ำ
ไหนวะ ไม่อยากเดินแล้วไม่อยากขยับไม่อยากขยับ
มัน ไม่อะพี่ซ้ายมาซ้ายเห็นซ้ายเห็นพี่ วิ่งพี่ เอ้ยพี่กายมันมาใกล้ เฮ้ย กายไปเก็บบาเลต <laughs> เก็บบาเลตมัน เอาว่า เจาะแล้วเจาะแล้ว มาพี่กายบอกได้หมดจังหวะนี้ เฮ้ย
เฮ้ยจะออกก็ออกมาเถอะพ่อย กูต้องมาจิตวิทยาอยู่กับมึงในเกาะเนี่ยนะไอ้เหี้ย
<laughs> จิตวิทยา
กำลังจิตวิทยาอยู่ไงแบบไอ้เหี้ยกูมันจะออกทางไหนวะเฉยมันจะไปออกทางไหนวะเฉย
อุ้ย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 
เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวมันวิ่งไปทางนี้อีกเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวกูดักยิงมันอีกเนี่ย คือพี่ไม่ระแวงไอ้ตัวไหนนะเว้ยระแวงไอ้เหี้ยนั่นแหละตัวเดียวเลย
เกี่ยวหลัง ใช่ใช่พี่ พี่กายกำลังมา นี่ไง <laughs> นี่ไง เต้าเตอไอ้เต้า
ไอ้เจ้า
ไอ้เต้า ไอ้เต้าจะเข้าหลังซะ
กูระแวงมึงตัวเดียวไอ้นั่นมาอยู่ด้วยมาอยู่ด้วยวิ่งไปด้วยแล้วไอ้นั่นฮอตวิ่งไปแล้วเห็นแล้วพี่เห็นมาแล้วพี่เห็นมาแล้ว
ดงมันแข็งจริงๆตัวเนี้ย เฮ้ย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  พี่กายลงมาจากเขาตัวนึงเห็นไหมพี่กาย เฮ้ยเฮ้ย บงจบแบบนี้เล่นยากนะพี่สไน เฮ้ยสไนพี่สไน พี่กายขวายิงพี่กาย บนบ้านพี่บนบ้าน อะไรจ้าบนเขาลงมา เฮ้ย เฮ้ย ตีตึงด้วย พี่กายรับจบพี่กายบอก กระทะช่วยชีวิต ก็มาดิครับ โอ้โหโดนเนีย อุ้ย เกินไป พี่ไกด์บอกชิวๆ
นั่งนั่งน้องนั่งน้องนั่งไม่ต้องยืนน้อง นั่งนั่งเวลาพี่เอาจริงก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
โอ้โห